เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9คุณผู้ชมมาวันนี้มีคนขอมาให้ช่วยทำลายคำสาปหน่อยนะเกมโรม่าก็จัดมาดิครับมี bet กี่บาทบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะ15เหรอเอามา 1,200 ว่ะ30แล้วกันนะคุณผู้ชม30ก็30นะคุณผู้ชม เปิดตัวด้วยขอแบบเทอร์โบเลยนะ10พลังเทอร์โบพลังเทอร์โบกับพลัง auto นะขอเปิดตัวด้วยสิ่งนี้ก็แล้วกัน คุณผู้ชมนะได้กำไรเท่าไหร่เราจะไป <laughs> เท่าไหร่ก็ช่างนะออกซะเลยดีไหม นะ หุย ดันพูดไปแล้วว่าได้เท่าไหร่ก็ช่างจะออก ไม่นะ ขออย่างน้อยก็ขอสัก200-300แล้ววะนะสวยงามคุณผู้ชมวันนี้ คุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมเอาว่ะนะ เฮ้ย เอาว่ะ <laughs> ได้แล้วไงกำไร200โอ้โหใจเย็นนะอย่าเพิ่งออกดีกว่านะต่ออีกสักนิดแล้วกัน ขอคง200ไว้แล้วกัน <laughs> คุณผู้ชมนะไม่ได้อย่างงี้ดิ เฮ้ย ขอสัก300ละนะขอกำไรรอเล่นนะขอ400ได้ไหม ขอ400อันนี้พูด <laughs> เมื่อกี้พูดเล่น ขอเด็ดๆมาเข้าฟรีอะไรก็ว่ามานะ เข้าฟรีจะตบสิงโตอะไรก็ว่ามาคุณผู้ชมนะ โชว์ช็อตเด็ดๆหน่อยช็อตเด็ดๆไม่มีเลยเนี่ยให้มันได้อย่างนี้ตบสิงโตคุณผู้ชมจัดมาได้เท่าไหร่เท่านั้นเลิกนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เรากำไร <laughs> เข้าตอนกำไรไงคุณผู้ชมนะ ไป1สูตรครับ1 2นะ1 2 1 2เข้าไป3ว่ะโอ้โห1ว่ะโอ้โหจบเลยนะคุณผู้ชม <laughs> อะไร ว้าว 1,170 บาทคุณผู้ชมนะเอาว่ะ และเข้าตอนกำไรไงประเด็นอ่ะโอ้โหพริมครับผมเอามา 1,200 กับ 2,500 เท่ากับกำไร 1,130 บาทคุณผู้ชมโอ้โหเอาว่ะนะคุณผู้ชมสุดยอดนี่คือโคตรแห่งการทำลายคำสาปนะคุณผู้ชมเฮ้ยอย่าลืมนะคุณผู้ชมถ้าอยากลองเล่นโลมาค่าย Spadegaming ดูเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเจอกันใหม่บาย